ในอดีตเทคโนโลยีได้เริ่มต้นจากการคิดค้นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้น เช่น เครื่องมือจากหินในยุคหินใหม่ ต่อมาในยุคสำริดและยุคเหล็ก เทคโนโลยีการผลิตโลหะทำให้เกิดความก้าวหน้าในการสร้างอาวุธ และเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 18 เทคโนโลยีเครื่องจักรกลได้เปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตและการขนส่ง ส่งผลให้เกิดการเติบโตเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารทำให้โลกเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็ว อินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์อัจฉริยะ ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานการเรียนรู้และการใช้ชีวิต ส่งผลให้เกิดการสื่อสารที่ไร้พรมแดน และการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ประวัติศาสตร์ได้สอนเราให้เรียนรู้จากอดีต ไม่เพียงแต่การพัฒนาทางเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึงผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน และมีความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้